คลิปนี้เป็นคลิปที่2ค่ะคุณของวันนี้นะคะ วันนี้ก็เอาแบบเสื้อที่มีอยู่ในสต็อกเอามาทำราคาเซลล์ให้กับคุณค่ะ สวยค่ะรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นแรก ที่แม่ค้าเอามาขายแล้วก็ขายได้ดีจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขายลูกค้าถามมา ตลอดขายต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็มีแต่มันยังมีในสต็อกนะคะ ก็เอามาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเสื้อผ้าคอตตอนของยี่ห้อพิงค์นะคะ เป็นคอปาดค่ะ มีทั้งแขนกระดิ่งแล้วก็แขนตรง3ส่วนนะคะ ส่วนลายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ แล้วด้านในนะคะ เราก็จะมีซับในให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราจะมีซิปด้านข้างให้นะคะ แล้วก็ผ่าข้างนะคะ สวยลายนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เป็นลายคลาสสิกที่เราขายกันมาตลอดต่อเนื่องนะคะ ก่อนที่แม่ค้าจะเอาสินค้าเข้ามาใหม่ เอาเคลียร์ตัวเก่าให้มันหมดไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าการเคลียร์เนี่ยทำราคาลดพิเศษให้กับคุณนะคะ จากราคาปกติ 990 ตัวนี้เหลืออยู่ที่ 900 บาทนะคะ ถ้าใครเก็บปลายทางก็อยู่ที่ 940 นะคะ ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆเหมือนเคยเลยค่ะ เรามีสีมาให้ หลายสีเหมือนกันนะคะ มีทั้งแบบแขนตรงอย่างที่บอกแล้วก็แขนกระดิ่งนะคะ ถ้าคุณชอบคุณทักมาได้เลยนะคะสำหรับไซส์นะคะ ไซส์เราก็ มีติดไว้ตามรูปตามภาพสไลด์ที่คุณจะได้เห็นเนี่ยนะคะ อย่างเช่น
สีเขียวมิ้นท์สีกะปิก็จะมีเบอร์ติดไว้ตามแต่ละสีนะคะ ถ้าสีไหนถูกใจและเบอร์มันถูกต้องตามที่คุณใส่นะคะ คุณก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าชอบรีบๆนะคะ วันนี้แม่ค้าลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า